การเดินทางของช้างในวงการฟุตบอล โดยความเชื่อมั่นในศักยภาพของคนไทย ก้าวแรกของช้างกับฟุตบอลไทย เริ่มออกเดินทางด้วยการร่วมมือสร้างสนามฟุตบอล ช้างจังหวัดชลบุรี ก้าวสำคัญโดยการซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก สองพันสอง และ สองพันหก ให้คนไทยดูแบบไม่มีโฆษณาคั่น
เวลาแห่งการรอคอยของแฟนบอลทั่วโลกก็สิ้นสุดลงแล้วนะครับ
ยกระดับวงการฟุตบอลไทย โดยแมตช์ยิ่งใหญ่ระดับโลก เพื่อให้คนไทยได้ส่งเสียงเชียร์กระหึ่มเป็นครั้งแรก
ไพฑูรย์เบิ้ลสวยครับจังหวะนี้แจ้งเกิดหรือไม่ธนยุทธใช้คำดีเรียบร้อยครับ
เพราะทีมชาติคือหัวใจของบอลไทย และสมาคมฟุตบอลไทย คือผู้ขับเคลื่อน ช้างร่วมส่งต่อความภาคภูมิใจนี้แก่คนไทย แบรนด์ไทยรายแรกที่ปรากฏโฉมบนเสื้อทีมชั้นนำในลีกอังกฤษ สโมสรเอเวอร์ตัน ช้างและเอเวอร์ตัน กับพันธกิจร่วมพัฒนาวงการฟุตบอลระดับเยาวชน และช่วยเหลือสังคมไทย จนเกิดโครงการต่อยอดอย่างมากมาย ร่วมมือกันสร้างหมู่บ้านชาวประมง เอเวอร์ตันช้าง ที่บ้านน้ำเค็ม หลังจากเกิดเหตุการณ์สึนามิ ร่วมเป็นกำลังใจและร่วมช่วยเหลือคนไทย หลังจากเหตุการณ์มหาอุทกภัย บนรากฐานสู่ความแข็งแกร่ง ไทยเบฟฟุตบอลอะคาเดมี่ ช้างเอเวอร์ตันฟุตบอลคลินิก ช้างโมบายฟุตบอลคลินิก ช้าง เอ เอฟ ซี Coaching Chang Football Community ช้างจูเนียร์ครับ การแข่งขันฟุตบอลเยาวชนอายุไม่เกิน สิบสาม ปีที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ครั้งแรกของเยาวชนไทย กับประสบการณ์ด้านฟุตบอลบนเกาะอังกฤษ เริ่มต้นจากทศวรรษแรก เพียงหนึ่งสโมสรฟุตบอล สู่การสนับสนุนกว่า สามสิบ สโมสร เพื่อสร้างวงการฟุตบอลอาชีพของไทย ให้แข็งแกร่ง จากสโมสรฟุตบอลสู่ทีมชาติไทย มุ่งมั่นพัฒนาเพื่อความยั่งยืน เซ็นสัญญาสนับสนุนสองทีมใหญ่จากลาลิกา บาร์เซโลนาและเรอัลมาดริด เพื่อพร้อมนำปรากฏการณ์ระดับโลกสู่ไทย ช้างไม่พลาดที่จะจัดให้คนไทยได้มีความสุขยิ่งกว่าใคร ด้วยบิ๊กแมตช์ระดับโลก ระหว่างบาร์ซ่าและทีมชาติไทย ช้างแชมเปี้ยนคัพ สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ด้วยการสนับสนุนสโมสรระดับแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ เลสเตอร์ซิตี้ ด้วยเป้าหมายการยกระดับวงการบอลไทย กับการพัฒนาเยาวชนไทยไปสู่เวทีโลก เพื่อบอลไทยไปบอลโลก ถ้าบอลไทยยังไม่เลิก เพื่อกำลังใจทีมชาติไทย กองเชียร์ไทย และช้างก็พร้อมไปด้วยกัน ร่วมเป็นแรงผลักดัน เพื่อเป้าหมายสูงสุดระดับโลก ด้วยการสนับสนุนสมาคมฟุตบอล สิบ ปี ขอยืนยันว่า ถ้าคุณเล่นไม่เลิก เราก็จะเชียร์ไม่เลิก เพราะเราเชื่อในศักยภาพของคนไทย เราจะร่วมสานทุกความฝันของคนไทย และวงการฟุตบอลไทยให้เป็นจริง ช้างเคียงข้างฟุตบอลไทย